สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เป็นเมนูที่แฟนชอบจ้ะ มีเนื้ออย่างเดียวนะคะ พ่อซื้อมาก็เลยได้แต่เนื้ออย่างเดียว แล้วก็เป็นน้ำพริกแจ่วทำเองจ้า ผักแก้มก็จะมีเป็นหอมแดงนะคะ แล้วก็เป็นหอมผักชี ผักสลัด แตงกวา หอมไอผักชีใบเลื่อยค่ะ จ้า แล้วก็มากินกันเลยนะคะ ฝนตกนะคะ นุ้ยอาจจะไม่ได้พูดกันนะจ๊ะ ฝนตกแรงมากเลย โอ้โหเหงื่อแตก เผ็ด เผ็ด เหงื่อแตก
แม่
ครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ เก่งมาก
แม่
ครับ กินอะไร นี่หนูจะกินอะไรโชว์วันนี้
หอม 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 แรงไหม แรง แรง
ครับ โอ้ ทำไมหน้าลูกแม่ อื้อหือ ย่าทาแป้งให้ตลกจัง เอาไงดีลูก
เอา
มากินแม่กลางแซ่บ เอาอะไรเอาอะไร
แสง
อืม
แสง ใจเย็นนายใจเย็น
อืม
นายใจเย็น หยิบได้ไงยังไม่หมดเลย มาชนอันนี้ชนนี้ ชนฮ่าฮ่า
ต้นหอม
แบบสุกเหนียวจัง
บอกแล้วมันเหนียวเหนียวมันสุกเกินนะ
ต้องลวกๆมั้ง แต่อันเนี้ยนุ่มไม่เหนียวนุ่ม
เออ
นุ่มนุ่ม อิ่ม กินข้าวหมดไปจานหนึ่งแล้วเนาะ ไหนจะผักแก้มอีก ไหนจะเนื้ออีกโอ้โห
ฝนตกเยอะ ลูกกินไข่มา ลูกกินไข่
กินแล้ว5 คำ เอาน่ะ
สี่เพราะ
ถ้า ไม่หมด
เผ็ด
เผ็ด
ด้วย
น้ำจิ้มอร่อย ฝีมือใคร
ไม่ใคร
เจ๊นุ้ยเหรอ
ตอนนี้ไม่ใช่เจ๊ละ
ไม่หมด <coughs> ผักก็เยอะ เนื้อเห็นมีนิดเดียว แต่ก็ยังกินไม่หมดนะครับ เพราะว่ากินข้าวไปด้วย
ค่ะคลิปนี้ เราสองคน ก็
ขอลาเพียงเท่านี้ ส่วนคลิปหน้า จะเป็นคลิป แบบไหนกินอะไร ฝากกด ติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ